สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูหยีในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูหยีจะพาไปทำโจทย์คณิตศาสตร์ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ก่อนไปทำนักเรียนอย่าลืมเตรียมสมุดหนังสือและปากกาไว้จดด้วยนะ ก่อนทำคณิตศาสตร์ ครูหยีอยากให้นักเรียนไปรู้จักความหมายของอุปนัยและนิรนัยกันก่อนนะคะ เอ มีใครรู้หรือเปล่าคะว่านิรนัยอุปนัยมันหมายถึงอะไร ถ้าไม่มีใครรู้ จะไปรู้พร้อมๆกับครูหยีได้เลยค่ะ อ่า นักเรียนคะ อุปนัยคืออะไรคะ อ่า อุปนัยคือการสังเกต การมีหลักการ ซึ่งคำตอบไม่ตายตัวใช่ไหมคะนักเรียนคะ แล้วนิรนัยล่ะ อ่า นิรนัยคือ มีกฎที่ชัดเจนและหาคำตอบที่ตรงตัวนะคะนักเรียน เรารู้จักความหมายของอุปนัยและนิรนัยกันแล้วนะคะ เราไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันได้เลยค่ะนักเรียนคะ อ่า โจทย์ โจทย์ข้อที่หนึ่งมาแล้วนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ จงหาตัวเลขถัดไปต่อไปนี้ อ่า ตัวเลขในโจทย์มีเลขอะไรบ้างคะนักเรียน เลขสอง เลขสี่ เลขแปด เลขสิบหก และเลขสามสิบสอง ใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตว่าเลขเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ อ่า เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะนักเรียนคะ แล้วมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ คูณสองใช่ไหมคะ ทีละสอง สองคูณสี่ คูณสองคูณสอง ใหม่นะคะนักเรียนค่ะ <laughs> สองคูณสอง ก็เป็นสี่ใช่ไหมคะ และสี่คูณสอง ก็จะได้แปด แล้วแปดคูณสอง ก็จะได้สิบหกใช่ไหมคะ แล้วสิบหกคูณสองก็จะได้สามสิบสอง แล้วสามสิบสองคูณสองได้เท่าไหร่คะนักเรียน อ่า ทำไปพร้อมๆครูได้เลยนะคะ สามสิบสอง คูณด้วยสอง สองคูณสองเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน สองคูณสองเป็นสี่ แล้วสองคูณสามเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนคะ อ่า สองคูณสามก็จะได้หกนะคะ คำตอบข้อนี้คือช้อยข้อไหนคะนักเรียนคะ อ่า ข้อคอควายใช่ไหมคะ ข้อตอบข้อคอควายนะคะ ข้อนี้ หกสิบสี่ เพราะว่ามันเพิ่มทีละคูณสองใช่ไหมคะ เราไปดูข้อต่อไปด้วยกันเลยค่ะ อ่า ข้อนี้นะคะ เป็น เขา เขา เขาถามว่าหลักการทุกสามเหลี่ยมมีผลรวมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะวงหนึ่งร้อยแปดสิบไว้ก่อนนะคะนักเรียนค่ะ เขากำหนดหลักการให้เราแล้วนะคะ แล้วคำถามที่สองถามว่าถ้าสมมุติในสามเหลี่ยม มีค่า เก้าสิบ และ สี่สิบห้า มุมที่เหลือจะเป็นเท่าไหร่ วิธีคิดนะคะนักเรียนในข้อนี้ ซึ่งหลักการเขากำหนดมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะนักเรียนคะ แล้วที่เหลือเราก็จะเอา เก้าสิบ บวกกับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็จะได้ ร้อย ร้อยสามสิบห้า แล้วเรานำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่หลักการเขากำหนดให้มาเนี่ยนะคะนักเรียนคะ มาลบกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่โจทย์เราได้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ศูนย์ลบห้าไม่ได้ก็ไปยืมแปดนะคะ เป็นสิบ แปดก็เหลือเจ็ดนะคะ ห้าลบสิบเป็นเหลือห้านะคะ สิบเจ็ดลบสิบสามก็เหลือสี่นะคะ แล้วก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะคะนักเรียนค่ะ ข้อนี้ ก็จะเป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้าอยู่ข้อไหนคะ อ่า อ้าว โจทย์ข้อนี้มัน สี่สิบห้า โจทย์ข้อนี้เขาน่าจะทำผิดนะคะนักเรียน เพราะว่ามี สี่สิบห้า สองข้อใช่ไหมคะ เราถ้างั้นเราไปดูข้อสามกันเลยค่ะ คำถามข้อสามนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างคูณยาว ถามว่าถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้าง ด้านกว้าง แปด เซนติเมตร และด้านยาว สิบห้า เซนติเมตร จะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ เขากำหนดมาว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมต้องมีกว้างคูณยาวใช่ไหมคะนักเรียนคะ เราก็จะเอาด้านกว้างคูณด้วยด้านยาวนะคะ แล้วก็เอา สิบห้า ตั้งเลยค่ะ คูณด้วยแปดนะคะ โอ้โอ แปดห้าเท่าไหร่คะนักเรียน แปดห้าสี่สิบ เราก็จะใส่ศูนย์ ทดสี่ด้านบนเลขหนึ่งนะคะ แปดหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่กับตัวทดด้านบนเป็นเท่าไหร่คะ อ่า เป็นสิบสอง แล้วก็ชักสิบสองลงมาเลยค่ะ คำตอบข้อนี้ ง่ายๆนะคะนักเรียน เป็นเท่าไหร่แล้วเอ่ย นี่คำตอบข้อนี้นะคะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้ากว้างคูณยาวก็จะได้ตามที่เราทำมาด้วยกันนะคะนักเรียนคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งคำตอบคือ อ่า คอควายนั่นเอง มีใครทำถูกทั้งสามข้อไหมคะนักเรียนคะ อ่า มีคนทำถูกทั้งสามข้อด้วย ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ใครที่ทำยังไม่ถูกทั้งสามข้อก็ ไปฝึกกันใหม่ด้วยคลิปหน้านะคะนักเรียนค่ะ คลิปนี้ ครูหยีก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย